สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผม พอดีมาอยู่แถว มาแวะกินก๋วยเตี๋ยวนะแต่อยู่แถว ที่นี่เขาเรียกเขตจังหวัดนนทบุรีนะจังหวัด นนท์นี่แหละ ตำบลบางม่วง อำเภอบางใหญ่ แต่ว่ามันอยู่โซน ข้างใน
หนูอ่ะ
พอดีจะกลั
เก็บเงินได้แค่เสาร์อาทิตย์
บบ้านพอดีก็เลยแวะกินก่อนตอนแรกจะไปกินแถวบ้านแล้วมัน รู้สึกว่ามันค่ำแล้ว ไม่ใช่ค่ำนะมัน
มันประหยัดไง
ดึกละ 3 ทุ่มกว่าแล้วเนี่ย <coughs> 3 ทุ่ม เอ้ยโทษที สองทุ่มสี่สิบ ไม่ใช่ 3 ทุ่ม วันนี้สั่ง
ตังค์เยอะมันประหยัดไง
ร้าน ฟลุกบะหมี่เกี๊ยวนะสั่งเป็นบะหมี่เกี๊ยว
กินก็อิ่มไง
หมูกรอบ หมูแดงลูกชิ้นเดี๋ยวมาดูกัน มีเหลืองนะมีเหลืองมีเกี๊ยว
ทำไม
<coughs> เปลี่ยนบรรยากาศดูนะนั่งอยู่ที่ข้างๆเซเว่นนะร้านก๋วยเตี๋ยวส่วนใหญ่จะอยู่ตามเซเว่นนะเป็นหลัก จะอยู่ หน้าเซเว่นนั่นแหละ ทุกที่นะ มาดูก่อน ชามเบลเลอร์เลยเดี๋ยวดูทุกคน
อะไร รอก่อนรอก่อนไม่รู้เบอร์ เอ้ยไม่รู้
ชื่อ
กูหรืออะไร
ร้อนๆช่วงนี้ฝืดจมูกนิดนึง
รอก่อนรอก่อน
ไม่ก็เติมไปเลยเดี๋ยวติดเน็ตรอ
ก็ไม่รู้ก็หนูก็รอแป๊บหนึ่งสิ
มาดูซิ
จะให้เติมเน็ตก็เอาตังค์40 บาทนั่นเมื่อคืน
ก๋วยเตี๋ยวก็ต้องปรุงนะเป็นธรรมดาทุกคน แต่ผมจะไม่ปรุงน้ำปลานะ วันนี้ มุมสวยอยู่ ใส่พริก ชอบกินพริก แล้วก็มีถั่วด้วยนี่ถั่วเกลือ ถั่วลิสง แถวนี้เขาเรียกอะไรบางม่วงใช่ไหม ตำบลบางม่วงเหรอ แถวเนี้ย
ที่นี่เหรอคะ ไม่
บางใหญ่ใช่ไหม
บางแม่ที่นี่เขาเรียกตำบลบางอะไร
ปลายบาง
ปลายบาง
อ๋อไปบาง
ค่ะ
ผมเมื่อกี้ผมไปทางนู้นมาบางม่วงหรืออะไรนี่แหละ
ถ้าผ่านเส้นโน้นอะบางม่วงออกเส้น
อืม
เส้นไอ้ที่ว่าคลองชลประทานปะ
ใช่ใช่
พอดีจะกลับบ้านอยู่แล้ว ว่าจะ
มีงานต่อใช่ไหม
ไม่เออไม่หรอกเรื่องของเรื่องอะอยู่ศาลายากำลังจะกลับบ้านอ้อมน้อยไง
อ๋ออ้อมน้อยพี่ก็ออกนี่เลย
ใช่
ง่ายดี
พอดีขากลับก็เลยแวะกินก่อน
แล้วมันได้กี่วันเนี่ย
วันเดียว
แล้วทำไมอุ้ยวันเดียว 40 บาททำไมมันแพงแท้
นี่ดูดิ
มัน3 ขีดกว่าบาทมัน 50 กว่า
แล้วเดือนหนึ่งอ่ะ
เดือนนึงแพง
กี่บาท
เดือน
1,000
พันพ่อพันแม่พัน อ่ะเร็วๆมัน150 บาทไม่ใช่เหรอ มาลงมาคุยกันเนี่ยมันตะโกนคุย
น้ำตาลไม่ลงรูมันตันหน่อยนึง จริงๆวันนี้มี ทีมงานตลกเนาะชวนไปเพื่อนๆกันนี่แหละพวกน้องๆ
กี่บาท
ชวนไปเตะบอล เตะบอลออกกำลังกายอะไรประมาณนี้แหละ
ไม่แตกเลยตอนแรกมันไม่แตก มันไม่
เป็นหวัดด้วยอะไรด้วย ก็เลยไม่ได้อยากไปเท่าไหร่ มันก็ไม่คล่องตัวนะไม่สะดวก
แล้วทำไมไม่เติมในที่แบบว่ามัน150 บาทเจ๊ ตัวนี้เติมมันเติม
วันนี้ พอดีวันนี้ไปซื้อ ได้เงินมาส่วนหนึ่งก็ เอาให้ ครอบครัวไป ส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็ที่เหลือก็ไปซื้อ กล้องโกโปรนะแต่ว่ายังไม่ได้เอามาถ่ายนะ มีใช้โทรศัพท์ถ่ายอยู่ จริงผมชอบ
นี่เหรอ
ออกแนวเปรี้ยวๆนิดหนึ่ง อารมณ์คล้ายต้มยำเลยอะ
84084
เหลืองมีเหลืองเส้นมีเหลือง
กี่บาท บาท บาท
ช่วงนี้มัน
แม่เอาไว้โทรหาแม่มั่งแม่
ระยะหลังๆมานี้มัน
อะไรโทรแม่จะได้ไม่ต้องเสียตังค์
ไม่สะดวกเนาะ ไม่สะดวกที่จะเดินทางบ้างอะไรบ้างการเงินด้วยอะไรด้วยนะ ปัจจัย ทุนทรัพย์เงี้ยเราไม่พร้อมอ่ะ เราต้องบางทีเราทำงานอะไรเงี้ย มันก็มีหลายปัจจัยเนาะที่จะไป แต่ก่อนไปบ่อยไปเรื่อยแหละ ไปเตะบอลออกกำลังกายไปตลอด ไปยันนู่นนะอยุธยาไป เมืองกาญ ไปก็ไม่ได้ตังค์เนาะ บางทีก็ไปงานบุญเนี่ยการกุศลเนี่ยไป ยุคนู้นก็มันก็คล่องตัวหน่อยเพราะว่ามันยุคตั้งแต่ก่อนโควิดอ่ะ ตอนนั้นก็
แม่ไม่มองได้ เอาโทรศัพท์
การเงินก็ ถือว่าดีในระดับหนึ่งแต่ว่า ไม่ได้ว่ามีเงินเยอะนะ แสงอ่ะ เอาน้ำปลามาบังแสงไว้นิดนึง พอดีเลย ไม่ได้ขัด ตอนนั้นก็ไม่ได้ว่ามีตังค์เยอะเราก็ไม่ค่อยมีหรอกปกตินี่แหละแต่ว่า
เรียกตื่น
มันมีงาน ไองาน แสดงงานอะไรตลอดมีเรื่อยๆอ่ะ
ไม่ใช่ไม่เสียตังค์อะไรแม่ เนอะ
เพราะนั้นเราก็มีเงินติดกระเป๋า
ห้องนั้นมันก็ไม่ต้องล็อกห้อง
เงินติดกระเป๋าเวลาเราจะไปไหนมาไหนมันก็ สบายใจอ่ะ
พูดถูกเลยถ้าไม่เป็นเนื้อแดงค่ะ
หน่อยเราจะต้อง
เอาตังค์มาคืน20 กว่าบาท
ดูแลครอบครัวอะไรอีก วันนี้ก็ใช้เงินไป
เอาน้ำแข็งโกดังเข้าไปด้วยนะลูก
ซื้อ GoPro ของกล้อง GoPro มือสองมานะ
ไปใส่น้ำแข็ง
ก็ ซื้อในราคาไม่แพงเพราะว่า ก็ พูดคุยกันแล้วก็ต่อราคาเขาเอา เขาขาย ตอนแรกเขาตั้งขายตอนแรกผมอยากได้ เหมือนเดิมอะ GoPro เก่าผมอะ ก่อนหน้านี้ที่ผมเอาไปขายเนาะ GoPro 11อะที่ผมเคยลงคลิปไปแล้วแหละ
มาได้ยินใช่ไหม ได้ยินใช่ไหมที่ ป๊าป๊าบอกว่า
แต่ช่วงเนี้ยทุนทรัพย์ผมไม่มีเนาะ ก็มีนิดหน่อยที่ พอต้องใช้แบบหรือว่าอยากได้จริงๆอะไรประมาณเนี้ยก็คือเอามาใช้ประโยชน์กับเกี่ยวกับการถ่ายคลิปเนี่ย เหมือนกับเป็นการลงทุนอะทุกคน เพราะอะไรไหมถ้า จริงเราใช้โทรศัพท์ถ่ายก็ได้นะแต่ว่า โทรศัพท์อะมันก็ชัดนะ กลางคืนถ่ายชัดได้ดีกว่า แต่ด้วย ความคล่องตัวหรืออะไรเงี้ย มันสู้กล้อง GoPro หรือกล้องถ่ายโดยตรงไม่ได้ จะหยิบจะจับหรือว่า เราต้องใช้โทรศัพท์ ส่วนหนึ่งเนาะ ในการทำงาน บางทีเราใช้โทรศัพท์จับ GPS อยู่เงี้ย เราจะมาถ่ายมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ใช่เวลาที่ต้องเอามาถ่ายนะ
ฝากตังค์อ้อวันเนี้ย ฝากตังค์อ้อ
ร้าน ก๋วยเตี๋ยวที่ผมนั่งกินอยู่เนี่ย มันก็ห่างจากบ้านผมประมาณ
สวัสดีค่ะ
น่าจะ
ครับสวัสดีครับ
รวม ต้องมี25 กิโลนะ
ซื้ออะไรจ๊ะ
ไปกินเตี๋ยวป่ะ
ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณ FC ที่ เข้ามารับชมคลิปนะครับ เข้ามา support ในการชมคลิปนะ เพื่อเราจะได้เดินหน้าต่อไป เดินหน้าต่อไปในการทำคลิป ได้มีกำลังใจเวลาถ้าเกิดเขารอเงินเดือนเดือนแรกออก ถ้าเงินเดือนแรกออกนะ จะฉลองเลย <laughs> ฉลองเลยดี ไม่รู้จะฉลองอะไรได้นะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่ากี่บาท เขาคิดกี่บาท มันพิเศษด้วยไง เก็บตังค์ด้วยครับ จากบาทเท่าไหร่ พิเศษนะเนี่ยเท่าไหร่ครับ โอ เค
ขอบคุณค่ะ
พอดี ก็ อิ่มเรียบร้อยแล้วนะทุกคน เบ็ดเสร็จ60 บาทนะพิเศษนะครับ ก็ประมาณนี้แหละก๋วยเตี๋ยวนะครับสมัยนี้ของมันแพงเนาะ เป็นหมูกรอบเลยไง เป็นหมูกรอบด้วยโอเคเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม เดี๋ยว FC ขอคลิปเกี่ยวกับ ตลกเกี่ยวกับคาเฟ่มาเนาะเดี๋ยวจัดให้นะ ครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาขอ ให้ทำคลิป ประมาณนี้นะฮะเกี่ยวกับ ตลกอดีตที่ผ่านมาเนาะ โอเคจะ3 ทุ่มแล้วโชคดีมีเงินใช้ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ